ใครเอาเงินให้ไปซื้อข้าวจี่
แม่ย่า
อืมไปกีบ
คนละห้าพัน
คนละห้าพัน
หวาน
โดย
ใส่นมบ่
โดย
เอาก็กินนำบ่
โดย
คนละก้อน
อืม
ค่าเผาเรือนย่าเอาเงิน
อ๋อ
บ่ตอนนี้
เซาละ
เออเช้าเล็กก็สู้ต่อเด้บ่ได้ไปสู้ต่อบ่ฮะอิหยังก็
บ่
<laughs> เป็นหยังตาคือว่าตาแดงแท้ชั่วโมงหือ
บ่รู้
เบิ่งหาเดือดไปอยู่ทางอ่าวพู้โอ้ตาแดงปู้ไม่บ่ได้บ่พ่อแม่ย่าเพิ่นนี่เนาะไปพอดีเลยเป็นจังไดอันโทรนัดเพิ่นบ่หรือว่าเพิ่นชวนเดี๋ยวนี้ไปนะ
อืม
โทรนัดเพิ่น
โอ้แม่ย่าโทรนัดกับเพิ่น
โดย
เป็นจังไดคือสีเศร้าๆมื้อนี้ฮะบ่บ่สบายนำตนในโตบ่
มีแนวนะเบิ่ง
เออมีหยังอะนะ
บ่อีหล่ะ
บ่มีหยัง
กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ปาดุงเบิดสุขุสุคนเด้อก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสนอนบ้านป่าคือเก่าคือเดิมพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ะพอฟื้นฟูร่างกายพอไปได้แล้วก็สู้ไหวก็เดินทางต่อเนาะพ่อพี่น้องเนาะอ่าทางสนอนก็ได้ก็คือว่าได้หยุดพักแค่มื้อเดียวพ่อพี่น้องเอ้ยก็หันก็ไปตลอดคือเก่าเนาะอ่าซุมื้อนี้ก็จักเป็นจั่งใดพ่อพี่น้องเอ้ยกินหืดกินยาไปแล้วก็รู้สึกแบบ ยังคล้ายๆคือเก่าคือเดิมหั้นน่ะเนาะอ่าหนักๆหัวแล้วก็ปวดพ่อพี่น้องเอ้ยจักสิเฮ็ดจั่งใดสิช่วงสิหายสิเซาเนาะแต่ก็บ่ขั้นว่าเจ็บแรงเนาะแบบทุเลาเหมือนคือเก่าพ่อพี่น้องเอ้ยจักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะสิช่วงสิหาย กินยาหลายก็หน้าจนว่าบวมโพดพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเพราะว่าทางสนองก็เกี่ยวกับไข้ดังแน่เนาะกินหืดกินยาก็กั้นกินหรือว่าสู้หั้นเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยย้านว่าเราเป็นหนักกว่าเก่าเนาะก็เลยกินไปพ่อพี่น้องเอ้ยพังเบิ่งอาการตัวเองไปเรื่อยๆเนาะแต่ก็พอไปได้สู้ได้พ่อพี่น้องเอ้ยอาจั่งใดบ่เว้าหลายยายกันห่างเนาะพ่อพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็มาเยี่ยมยามทางน้องส้มโอน้องดอดคือเก่าคือเดิมหั้นล่ะพ่อพี่น้องเอ้ยอาจั่งใดก่อนอื่นก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเด้อ เอฟ ซี ปารุงเบิดสุขุสุคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ทางสนอนเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพอมีกำลังใจสู้ต่อเนาะโดยอาจังใดก็เข้าไปหาทางน้องเพิ่นเด้อเนาะบ่อยู่อ่าบ่ฮู้ว่าอยู่เรือนอยู่ซานหรือบ่หรือว่าจังไดพ่อพี่น้องเอ้ยคือเงียบเงียบเนาะเข้ามาก็บ่เห็นไผพ่อพี่น้องเอ้ยโดย ค่ะเนาะพี่น้องเอ้ย ผ้าแจ้งสว่างมื้อนี้เนาะมีแสงแดดแน่ อ่าก็สีโล่งๆเนาะนี่ ป้าต้นมะฮุงทาเมียเนาะส้มโอ อ่ะพี่น้องเอ้ย เด้เพื่อนอยู่ซ่านอยู่บ่เนาะ อืม อ่ะสบายดี เออมาขนังคอกมอกอยู่ เฮ็ดหยังอะนะ ยังนั่งอยู่
โดย
มีหยังหูหลังปีหยังคือบิ๊กบิ๊ก
สิว
ซิว
โดย
โอ้ แต่คือ
อ๋อเด้อ
<laughs>
อ้าวสบายดีเด้อทางนี้เนาะ
โดยสบายดี
เด้อ มีหยังคือเห็นสองหน้าลานบาดนี้ทางน้องหลอดกับยายไปทางใดเลย
อืม
น้องหลอดไปซื้อขนมไข่ แม่ย่าไปขายผักขะแยง
หืม
แม่ย่าไปขายผักขะแยง
ไปขายที่พักขะแยงนะ
กับ กับ ดอกแค
กับหยังนะ ดอกแค สิได้จะกีบบัดนี้ โอ้โหเนาะ
ไปขายผัก
ตั้ง ตั้งไปขายนี่บ่หรือว่า ตั้งไปเวียกเรา
ไปขาย
ไปขาย
อืม
สิได้จักพันน่ะนะขายผักขะแยงนะ หลายอีหลีนะ
ไปขายอยู่ไสน่ะ
โดย
ในเมืองพุ
ขายโดย
เพิ่นเอาผักกะแยงใส่ล่ะไปขาย
ในสวนตัวเองไปขาย
โอ้สิได้ส่ำใดเนาะคือผักกะแยงบ่ได้หลายปานใด
อืม ขายแต่อย่างเดียวนะ
สองอย่างเทิงผักอีตู่แล้วก็หัวฉิงไค
โอ
อื้ ม
สามอย่างว่าแล้ว
โดย
สองสามอย่าง
ไผพาไปนะ
พ่อเฒ่าลอง
โอ้เจ้าเก่าเจ้าเดิมเนาะ
โดย
ไปใช้บริการเนาะ
บริการตลอด <laughs> เออ
<laughs> อื ม
ไปแต่เช้าพู
โดย ไปประมาณเก้าโมง
อืม
น้องหลอดไปใช้ซัน
ไปซื้อข้าวจี่
ข้าวจีไปซื้ออยู่ไส
เออ
อยู่ห้าง
อืม
ไผเอาเงินให้ไปซื้อข้าวจี
แม่ย่า
อืมไปกีบ
คนละห้าพัน
คนละห้าพัน
หวาน
โดย
ใส่นมบ่
โดย
เอาก็กินนำบ่
โดย
คนละก้อน
อืม
ค่าเผาเรือน หาเงิน
อ๋อ <laughs> มีการค่าเผาเพื่อนอีกนะ
จ้างอันข้าวจีคนละก้อนค่าเผาเฮือน
โดย
อ้าวสงสัยยันเฮือนอย่างนี้นะอันนี้เนาะ ฮะ <laughs> ผู้อ้าวก็นั่งเจ้าคือพระซ้ำ
ไปได้คือบ่ปากบ่ตีงแท้อ้ายบ่ได้ไปเฮ็ดการเฮ็ดงานบ่ช่วงนี้
เออ
บ่ได้ไป เออเพิ่นบ่รับบ่หรือว่าแนวใด
ไปแล้วแต่ว่าอ้าวเจ็บหลัง
อื
อ้าวก็เลยบ่ได้ไปเจ็บแอว
มเจ็บหลัง เป็นหยังแบบบ่สบายบ่หรือว่าแนวใด
หาบหนักหลายโพด
อืม
หามนักได้
เพิ่นมีโรคประจำตัวบ่ล่ะแบบเฮ็ดเวียกหนักบ่ได้นู่นนี่นั่นนะ
ยังบ่รู้
อืม
เช้าได้บ่ตอนนี้
เซาละ
เออเช้าแล้วก็สู้ต่อเด้
อืม
บ่ได้ไปสู้ต่อบ่ ฮะ อิหยังก็
บ่ได้ไป
โอ้
จะบ่ได้ยิน
อู้บ่ได้ยินฮอดเสียง
แล้วคือสิเมื่อยแรงนะเบิ่งนี่
สบ่เร่งเสียงแน่ล่ะ ใช้บ่เร่งเสียง <laughs> บิดอันเขามอเตอร์ไซค์นะเฮ้ยเสียงบ่ได้ยินนี่ <laughs> เป็นหยังตาคือว่าตาแดงแท้ชั่วโมง หึ
บ่รู้
เบิ่งหา เดือดไปอยู่ทางอ่าวพู้โอ
อืม้
ตาแดง เดือดหลายๆเดือดไปทางอ่าวพู้
เฮ้ยเบิ่ง เออ
อืมข้างนี่เนาะ
โดย
เจ็บบ่
เจ็บ
อ่าจักมื้อแล้วเป็นนี่
หลายมื้อละ
อื
มีแนวถือไปจ้าบ่อีกล่ะ
ม
ก่อนมันสิแดงหาเจ้าสัมผัสแล้วเจ้าพอสิรู้อยู่บ่ว่ามันเกิดจากหยังนั่นน่ะ
มันคัน
มันคัน
โดย
เจ้าขยี้บ่
โดย มันน้อยสีมัน
เออ โอ้ยอย่าสีมันแม่
โดย
บ่เอาน้ำยาหยอดใส่เนาะ
อืมเนาะ
เบิ่งเดียวแล้วว่าเป็นนะ
โดย
อืม ใครอยู่ดอกซะ ปู้ไม่บ่ได้บ่พ้อแม่ย่าเพิ่นนี่เนาะไปพอดีเลยเป็นจังไดอันโทรนัดเพิ่นบ่หรือว่าเพิ่นชวนเดี๋ยวนี้ไปนะ
โทรนัดเพิ่น
โอ้แม่ย่าโทรนัดกับเพิ่น
อืม
โดย
อืม เฮ็ดหยังสะกินคอนโตๆอยู่นะ
ต้มน้ำ
น้ำหยังนะ
น้ำหวาน
น้ำบาด
น้ำว่า
โดย
หวานดีหยังนะ
ของไผ
ดีเจ็บหมากไหหลัง
ไผเจ็บมาครัง
แม่ย่า
อืม
เสียหญ้าในสวนแล้วก็เจ็บหลังเจ็บแอว
อืมจะบ่ได้ลุกจะบ่ได้ขึ้นเหยียบให้บ่
บางทีก็ เหยียบให้อยู่มันก็บ่เซา
อืม เหยียบแรงๆแล้วมันลั่นกรึบเลยอะ
อ๋อขับตื้มเลยบ่
<laughs>
ยังหนักเขา ยังเติมเขาอีกเนาะ
อืม ตั้งแต่แม่นวลมานี่แม่ย่าก็ไปตอนนี้บ่
โดย
อืมเป็นจั่งใดซะเจ้ามื้อนี้คือบ่เข้าโรงร่ำโรงเรียนมื้อนี้
พัก
โอ้ครูพัก
โดย
พักเฮ็ดหยังน่ะ
ไป อือ นายพัก พักวัน พักบุญวัด แล้วก็บุญช่วงเรื
บุญบัด โอ
อ๋อบุญ้ชมเฮือกับพักวัน
อ่ะพักได้บ้านเราก็พักคือกันหาสิเป็นมื้ออื่นบ้านเราน่ะ
เอออ้าวแม่ มาพักแล้วมื้อใดเข้าโรงเรียนสลับบัดนี้พักกับวันจันทร์
มื้อวันพฤหัส
ป๊า
อืม
หลายมื้อเลย
เอาแบบว่าพักผ่อนดิ้นแล้วก็ว่าแบบว่าเมื่อยเด้ว่าชดเชยเด้เนาะ
อืม
จะบ่ว่าสิไปบ่
บ่ไป
บ่ได้ไปอยากไปอยู่บ่
ไป
เคยไปอยู่บ่อีหล่ะบุญชมเฮือ
อืม
ฮะ
เคยอยู่
อืมเคยอยู่
โดย
ไผพาเจ้าไป
แม่ย่า
แม่ย่า
โดย
แม่นแม่ย่าไปนี่เที่ยวไปผู้เดียวไปจักมื้อนี่ฮะ
ไปขายของได้เงินจะว่าไปจ้อยจักเทื่อไปเมาบังคลามอยู่เซอันอันน่ะอยู่แคมป์ของพุ่นไปจัก
บ่ <laughs> เออ เออว่าขลามหลายเท่านั้นเนาะคุณชงเฮือเด้หนีเที่ยวแล้วบัดสิเว้าว่าไปบุญช่วงเฮือมันก็ย้านหลานไปนำเด้บัดนี้
อืม โอ้ยั่วยั่วนะไผก็อยากไปเนาะบุญเนาะ
เออ ก็เลยเว้าว่าไปขายเครื่องก่อนเด้อว่ะ
อืม
แม่นบ่ซะบ่
โดย
เพราะว่า
<laughs>
<coughs> ออกพรรษาก็เข้าสู่เทศกาลงานบุญแล้วบัดนี้เนาะ
อืม
งานบุญงานดองแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้อา
โดย
เป็นแนวใดคือสีเศร้าๆมื้อนี้ฮะบ่บ่สบายนำตนในโตบ่
มีแนวนะเบิ่งนี่
เออมีหยังอะนะ
บ่อีหล่ะ
บ่มีหยัง
มีเบิ่งนี่
มีหยังอาวมีหยัง
หลานเป็นหยัง
คือเศร้าแท้แต่เก่าอันแม่นวลเว้านำสิมองเด้
อืม
อันนี้มีแต่ก้มหน้า
สิให้ได้หั้นน่ะแน่ตาแดงขึ้นเลยหั้นน่ะ
ให้หยังน่ะ
อื
บ่สมโอ
ม
อยากไปดินบ่ช่วงเฮือน่ะ
มีนะแนวนี่
บ่ หรือว่าอยากไปนำแม่ย่าแม่ย่าบ่ให้ไปบ่
แม่ย่าไปขาย แม่ย่าไปไปเล่น
อืม
อืม
ใครได้อย่ามาอยากให้ไปนำแม่แม่ย่าถ้าแม่นวลได้รถใหญ่ก็สิมาแก้เอาล่ะ
อ๋อ
<laughs> ชั่วโมงว่าเว้าเป็นปีหนึงแล้ว <laughs> ยามใดชั่วโมงสิได้นะฮะโอ้ยเนาะ
ข้าน้อยก็อยากให้แม่นวลได้ไวไว
ยามใดสิได้เด้ ฮะ
อยากให้แม่นวลได้ไวไว
ภาวนาช่วยแม่นวลนำเด้อ
โดย
ภาวนาอยู่บ่โอ้ยค่ำมานอนเฉยนะอันนี้
โดย
บ่นบบ่กราบซ้ำจ้ะ
เออบ่นบ่กล้าไปหยังบ่อธิษฐานหยังจักดีนะอันนี้แม่นบ่
ข้าน้อยนบ
นบอยู่บ่นบในบ้านแนวใด
นบหาเจ้าถิ่นเจ้าทาน เทวดาคุ้มครองลูกหลาน ข้าน้อยนบแล้วก็
อืม
ก่อนสินอนข้าน้อยก็นบก่อน
อืม
อืม
อื ม
นบปกปักรักษาตัวเอง
โดย
นบหั้นแหล้วเฮ้ยเนาะ
อ่าบ่ได้อธิษฐานให้แม่นวลซ้ำ
แล้วสามีนวลบ่ได้รถซ้ำบาด
<laughs> ว่าจึงนั่นได้ดอกอันนี้เนาะภาวนาได้แม่เด้อ
โดย
คำมาภาวนาได้เด้อบัดนี้เด้อ
โดย
เดี๋ยวตัวใดมันสีนั่นให้ชุกโยเด้อว่าซั่น
เออ
ช่วยชูอุปถัมภ์ทางแม่นวลเด้อว่าซั่น
ดากขึ้นคือรถติดลมนี่
<laughs> มันสิไปได้เนาะสมโอได้มาก็พอแต่เลี้ยงท้องเฮ้ยก็บ่ได้แล้ว
ว่า เอาอันชีวิตปากท้องกุ้มแต่ละเดือนสิ้น
โอ้ย
ก็ยังว่าดีนะ
ดีหลายแล้ว
เอ้ยเลยเนาะอีน้อยเทื่อเถือกไปเลยเนาะไผก็
ถ้าว่าตีนมันก็ถ้าว่าซื้อโฮมไว้เทื่อละอย่างก็อาจสิได้อยู่
อืม
อันนี้เพิ่นมาขายยกเบิดคันบาดนี้
เทื่อละชิ้นเนาะเทื่อละชิ้นเนาะออมมาไปสิเนาะ
<laughs> เออ เอาทีแรกก็ซื้อตีนมันก่อนสี่ตีนสี่ล้อเด้
โดย
ต่อมาก็ซื้อจักรมันบาดนี้ ต่อมาก็ซื้อพวงมาลัยมัน
โอ้
<laughs> โอ้ยยังหลายอย่างเนาะ <laughs> เออ
ยอมนะข้อยบ่กล้าเว้าเลยบ่เพิ่นว่าสี่ตีนนี้มันบ่ได้มีว่าหลักแสนเนาะ
เออ อืม
อยากเป็นหลักล้านโลดนะพี่น้องเอ้ยมีล้านเดียวข้อยนะ
เออ อืม
ล้านหน้าผาก
ด้านหน้าผากบ่
<laughs> ล้านหน้าผาก
ใครอยู่มีด้านหน้าผาก
ได้อยู่ตัวนี้ล้านหน้าผาก
อืม หน้าผากก็ยังหกนะซุมื้อนี่
<laughs>
ผมมันนั่นๆเนาะซุโม
เออ
โดย
ขี่มาบัดลมพัดเสียขี่รถจักรมาเด้
โดย
เออมันบ่ได้ผากสูงคือสมโอเด้น่ะ
อืม
บ่ได้ตกทรงเด้อยู่หม้องเก่า
อืม
คืองามแท้ผมเป้ยมานี่เอ๊ะบ่แม่นบ่แม่นเตรียมสิไปแม่ย่าแม่ย่าบ่ให้ไปจักอันนี้
<laughs> ผิดแผนจักสิบ่
เออแม่นบ่เอ้ย
<laughs>
แล้วน้องโรดก็ยันนำก้นแม่ย่าและสมอยอยู่นี่ ไปเหิงแล้วบ่
หาก็ไปเมื่อกี้นี่
คิดว่าเป็นกะจี้ได้ไปจ้ะ <laughs>
อ้าว บ่ <laughs> ปลูกหยังไว้ทางหลังน่ะ
มักถั่ว
ถั่วเป็นหมากเลย
โดย เป็นแล้ว
ไปไปปิดมากินไป
มันก็เป็น
อืม
หาก็เป็นเนาะ
ไปมีเท่าไรหาถุงใส่นัวเสียวเมื่อตำเนาะเอาเออ ปลูกละลายเด้อโอ้ย ปลูกเพื่อไม่นวลได้แม่
อันนี้บอกผักกันยังฉันได้ไปขายนี่นะ
ใส่หาถุงยางมาปิดใส่หมักถั่วนะอู้นี่บ่ผักขะแยงไปขายนะโอ้ใส่หมักถั่วนะโว้ยมีแต่ใบมัน
ถ้าก็เป็นหมา
แล้วบ่ได้กินซ้ำบาด
กูดคือคนแท้มักทั่วก็ได้อีละ
แล้วแล้วมันหมากน้อยแบบน่ะ
อืมบ่พอตามซ้ำปิดให้หยัง
อืม ปิดให้หยังล่ะนะ
ปิดให้แม่นวลกับแม่หมก
อุ้ยลมลมมาบ่
โอ้ ไป บ่ไปจ้ำเผลอ
<laughs> โอ้
กินเผลอ
ผักอันขะแยงแล้วเนาะ
หวานได้แม่นวล
งามไม่ดีรอนี่โอ้ยหม้องนี้เพิ่นปิดให้งามไม่ดีหมักถั่วนี่
พี่น้องหงอนให้โกงูเหลือมเลย
สะสมเอ้ยคิดว่าเราดวงลายน้อยเดียว เป็นมะเป็นหยัง
มันอยากเป็น
ปลูกคือบ่พากันปลูกบ่ล่ะ หึ
มันบ่อยากงามปานใด
มีหญ้าว่าสิปลูกอีกอยู่
บ่แล้วแม่ย่าบ่บ่พาเฮ็ดก็คือสิยุตินะอันนี้ โอ้ผู้ผงถั่วเพิ่น
แดงน้อยเนาะปกติเขาแหละ
อืม ให้บ่งเอาขุดก้นเนาะ
อ๋อหน่อไม้ หน่อไม้เรานะงามเพิ่น
โอ้หน่อไม้เราเนาะ
พะยะอยู่
หลายก็
โอ้โตเนาะ
อันนี้ทางนางนี่กับสนวนไว้มักละลาย
แกงสุโอฮักแกง
น้องใหญ่นึงพุ่นน่ะ
อืมเต็มกอเนาะ
อ้าโธ่
โดย
โป่งอันน่ะเอาอันนั้นไว้เนาะหน่อไม้นี่ได้กินไว้เนาะ
แต่มันเขี่ย
แกงเป็นอยู่ที่เจ้ากะ
เลยมันเขี่ยอัน
อืม แซ่บอยู่บ่แกงนะ อ้าย
บ่แซ่บปานใด
แกงเป็นจังฮู้ว่าแซ่บหรือบ่
แซ่บปานใด
โดย
แซ่บหรอ
มักอึมักอ่างคือบ่ได้ปลูกว่าปีนี้
บ่ได้ปลูก
อืมเห็นเครือเดียว
ขาดแล้วก็ส่งพะยะอยู่
อืม โอ้เบาเติบได้บัดนี้เนาะหัวจังเคาะจังไข่นี่ไปขายหลายเติบแล้ว
โดย
ใช่ชะอันเออต้นแคเนาะ อืมอันนี้บ่ปิดไปขายคือบ่เบิดสะสมโม
ปิดแล้วมันป่ง
ฮะ
ปิดแล้วมันป่ง
อ้าวปิดมื้อนี้ปงมื้อนี้แล้วบ่นี่
ปิดแต่เฮิงละ
บ่ว่าเว้าไป
อ๋อเนี่ยเอามื้อหนึ่งจ้ำแจ่วนี่สะนวน
ปิดแต่เฮิงละ
แม่นเลย
แซ่บอร่อยเด้นี่
พี่นวลสิเอาบ่
โอ้เอาแล้วอะ
นั่นน่ะสิเก็บให้
ของโปรดได้นี่
ของแซ่บของอร่อยว่าติ
อ่าบานได้นี่
เอาถุงยางก็ได้
ใช่ว่าแม่ย่าปิดไปขายไปเห็นน้อยเดียว
ตัวนะนี่
อันน่ะอันยังคือเก่าหั่นนะแต่ว่าเห็นน้อยเดียวนะ
โหระพาบ่เคยดูยัง
บ่อันนี้
ใบกะเพราเนาะ
ใบกะเพราอันนี้
<laughs> โหระพา
เพราไทยได้นี่
โอ้ยตรงมีงามแท้
อ่าแต่แนวงามๆนะสิดู ให้อยู่นาเรานี่ อยู่เฮือนอยู่ซาน อันนี้คือสิเป็นอาณามะขามหวานได้เนาะ นี่ ต้นงามซ้ำนี่ ป้าหัวจังเกาะจังไข่ กล้วยทะนีบ่สมโมนะ ฮะ อืมหมักบวบเนาะ อืม กล้วยทะนีบ่สมโม โอ้เด้ผู้
เอากล้วยทะนีบ่คอยคิดว่าเอ้าว่ากล้วยเราปลูกเป็นหมาก
แม่น ปิดถึงอยู่บ่บ่หลายก็บ่เอานั่นล่ะ
เอา
เด้พอได้
ว่าปิดไปขายก็ยังเห็นอยู่ใช่หรอก
อันนี้แหละ
เอาลอกนุ่มมันด่าบ่เอาลอกเฒ่า
เอาการพลอยก่อนเพราะ
อืม
ข้าวแล้วมันยังแซ่บ
บ่
อืมมันหวาน
มันเหี่ยวนะ
โอ้ยคอมเมนต์ว่าเอาดอกเหี่ยวนะ <laughs> มาเฒ่าเฒ่าจนเหี่ยวว่าซั่น
นี่เอาลอกนุ่มๆนี่ จังแซ่บ
เรียกผู้ทางหลังเจ้าผู้สะนวนผู้ อืม
เสียดายมันเนาะเราถิ่มซื่อๆนี่โอ้เราบ่ได้ปิดได้ เฒ่าบ่แล้ว
ได้บ่ บ่ฮักบ่อยนะ
เมื่อกินกับป่นปลาเนาะส้มโอ
ปลาเป็นคมคมเขียด ดึกได้บ่ ลูกออกมาแล้วบ่ บ่ฮักบ่อีกอะ
พี่ชโมมาเอาตัวตั้มพี่ละ นั่นแหละข่อยเว้านะมันบ่แม่นนั่นเราเอาไปขายอันนี้สมโมว่าเอาไปซื้อนะนี่
เอาไปขายเอาไปขายอยู่แต่มันบ่เบิดเก็บบ่เบิด
เอ้า แม่นใช่บ่
โดย
ได้ละ ว่าเก็บมาเช้านี่ไม่ได้ทำงานซื่อ
อืม มาเก็บมื้อเช้านี่เนาะ
เก็บแต่แต่มื้อ
มื้อไหนมื้อ
แต่มื้อวันอาทิตย์
ปลา โต
ๆเราบ่ได้มาลามมาอีก
เก็บเก็บไว้หลายมื้อดีอันนี้
เออๆ
บ่สมโม เก็บหลายมื้อเติบอันก่อนเราสิไปนี่
โดย
อันนี้นะ
อืม
พอแล้วให้กันนะ
อืมแม่นบ่ถึง
แน่น่ะกล้องเอาแม่น่ะงานน่ะ
หมากมันก็กินได้เลยสามโมงเอ้ย
ได้
บอก
ตำได้นี่
ว่า
เอ้าตำ
แน่งานนั่นน่ะฉันนวลกองลงมาไหมกองลงมาให้น้อง
ส้มตำเมีย ว้าย สูง
ไปกองมาแล้ว
อุ้ยอุ้ยมันยังก็ บ่งจ้ะ
เมา
ย่านบ่ง
โอ้ใบกล้วยแล้วก็งามอีหลีเนาะ
บ่มี มีแต่ตั๊กแตน
อืม โอ้ยเทิงพุ่นนะเฮ้ยพุ่นอะงานน่ะ ดกเข้าไป
เอาแม่ทำเหมือนวันนี่
อืม
เรียบร้อย โถได้หลายเตอะ อืมไปเตอะไป สมบูรณ์แบบ ยังสะสมบูรณ์นี่ปิดทิ่มชื่อบ่ล่ะนี่
มียาเลือกตัวมันบ่งามออก
เราคือ
ดอกแค
จะเจาะมันบานแบบมันมันเปื่อยนะ
โอ้ อืม
อืม
ยังน่ะเทมยังให้แม่นวันน่ะคือมีหมากนำ
มะเขือกับมะแปะ
อืมเขือเอามาแปะ
โดย
เขือยังเขือคืน
เครือขืนกับเครือขาว
เขือขาว
โดย
โอ้ ไป
เป็นกระปุน
กินกับป่นกับหยัง อืม
ถ้าคำก็เพิ่นว่า
นมแพ็คหนึ่งฮะ
โดย
อืม ปั่นกับน้องเด้อ
โดย
อืม
อืม
ยังบ่มาอยู่น้องดอดโรงเรียนไปอัน บึกจำบึกอยู่หิมโขงพุ่นไปจ้า เออ
นัดไปกับแม่ย่าว่าจะไปซื้อข้าวจี่จักติว่าเอาไปเบิดสองงานว่าเงินบ่กุ้มเด้
เออ แม่นบ่จักดอกเนาะ
บ่เรื่องบุญช่วงเฮือแต่ยังน้อยเนาะสะนวนอยากไป
ปวดห่าวเนาะ
อยากไปเด้อข้อยอยากไปจนไห้
อืมแม่นอยู่ แม่นเลย
เดี๋ยวนี้เลย
สมอยอยู่ ถ้าว่าลูกบ่สนบ่นวายก็คือสมอยอยู่แล้ว
เดี๋ยวนี้ก็คันมีเงินก็อยากไปอยู่
เอ
<laughs> แต่มันก็บ่หาคือตอนวัยรุ่นนะ
อ แม่นถ้ามีเงินบัดอยากซื้อแนวของสำคัญซะเนาะเข้าเรือน
เออ บ่เฮาแบบเป็น ผู้ใหญ่เลยหั้นนะเนาะแบบว่าเป็นอันนี้บัดเราไปมันก็มันก็ต้องได้ใช้เงินบัด
อืม อยากได้ถ้วยได้บวงอยากได้ถ้วยได้ชามพู้นแหล
เออ บัดวัย้รุ่นไปมันผัดมีแต่ไปเที่ยวไปเลาะเล็กๆน้อยๆซื้ออยู่ซื้อกินเล็กๆน้อยๆก็โอเคหั้นนะ
ว อืม แม่นมีแรง
เออบัดคือเราไปนี่บัดมันสไตล์แบบซื้อเครื่องทอดเนาะแหละเรา
อืม ว้ายคือมาขันคักขันแน่แท้นี่ เนาะ อืม เอาพี่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็แวะเวียนมาหาน้องส้มโอแต่บ่เห็นน้องรอดย่าก็บ่เห็นมื้อนี้
โดย
อืม
พอแต่สองหน้าร้านเนาะ
อืม
อืม
เพื่อนนั่นอาวกะจักแนวใด นั่งภาวนาอยู่ <laughs> เหมือนง่วงนอนไปจักอันนี้บ่ ฮะ บ่ได้ง่วงโอ้แต่เหงานอนซื่อๆเนาะ
ไอ้
<laughs> เอาพอโยเอาหัวพี่น้องเอ้ยอาจังใดแม่นวลกลับป่าได้อซะเด้อ
โดย สบายดี
อ่า
เลยสบายดี
โด ย
ล่ะ
อ่าโอเคพี่น้องเอ้ยวันนี้ก็แวะเวียนมาที่น้ำน้องส้มโอคือเก่าคือเดิมหั้นละเนาะ อ่ามา ถามไทยหรือมาดินน้ำน้องเพิ่นคือเก่าเนาะจังใดพี่น้องเอ้ย ทางน้องส้มโอนี่ก็คือว่าหั้นแหละแบบ อย่างน้อยเพิ่นก็ปิดอันดอกแคแล้วก็สิสั่งอ่ามักแปดให้แม่นวลเนาะอ่า อยากให้ได้กินพี่น้องเอ้ยบ่มีของต้นของผากเพิ่นว่าเนาะ เอาจังไดคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่พี่น้องเอ้ยบ่ผิดบ่ถูกผิดพลาดกันใดเนาะเว้าบ่นัวหัวบ่ม่วนเนาะก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องป้าลุงเบิดสุขุสุคนเนาะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ไปเด้อเด้อเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดี